สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ตอนบ่ายๆเนาะ โอ้ขับเร็วจัด บันไดหักแล้วมั้งเนี่ยไม่แดง ปกติมันจะอยู่แบบนี้เนี่ย ดีนะไม่ร่วงหายเนี่ยมันเป็นแบบนี้ไหมเนี่ย เนี่ย มัน ล็อกติดข้อไง อ๋อ วันนี้ได้เจอพี่แดงนะครับผม อ่าไม่ใช่พี่แดงดีเซลนะครับอันนี้เป็นแดง บึงบ้านนะครับผม ขับผ่านหน้าบ้านมาเมื่อกี้นี่ผมตกใจเลยนึกว่าแต่จรวดทางเรียบนะครับ วิ่งไวนะครับโค้งกระทิงแดงนะครับผม อ่าอันนี้นะน่าจะวิน วินหลังนี่น่าจะหน้าห้านะครับผมเนี่ย วินหลังหน้าห้านะครับข้างหน้า สี่จุดห้า นะครับผม โอ้ไวมากเลยนะครับ เอาอยู่ได้ไงเนี่ยพี่แดงเนี่ย เป็นเครื่องอ่า ร้อยยี่เอ่อเป็นอ่า ดี ไอ แล้วนะครับ มานะครับ เคยถ่ายแล้วแหละแต่ว่าวันนี้ ให้ดูอีกสักรอบนะครับเพราะว่าห่างหายไปนาน มาใช้เป็นนก เอ็น ที เอ่อ หนึ่งสี่หนึ่งนะครับผม สีน้ำเงินนะครับ ก็เครื่องก็ อาร์ ที อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผม อ่ามากับเสี่ยอาร์ตสองคันนะครับวันนี้ ว่าไง <laughs> ไปไหนมาหักข้าวโพด
มาเนี่ยมาดึงน้ำใส่ข้าวโพด
อ๋อปิดไปแล้วยังแอร์
ปิดไปแล้ว
ปิดไปแล้ว เขาเขามาเอาต้นนะ ของใครเนี่ยของ
ดี
แกเหมียวป่ะ ของแกเหมียวป่ะของใคร
ดีนกมั้ง
ของยายนก ของเสี่ยอาร์ต วันนี้ได้กี่ไร่แล้วพี่แดง วันนี้ได้กี่ไร่แล้ว
ยี่สิบไปแล้ว
ยี่สิบไปแล้ว อ๋อได้ยี่สิบไปแล้วนะครับ วันนี้ได้ยี่สิบแล้วมาต่ออ่ะตรงนี้อีกแปดไร่นะครับผม เป็นยี่สิบแปดไร่นะครับ ไร่ละสองร้อยบาท สองร้อยหรือสองร้อยยี่นะ อ๋อสองร้อย ถ้าเกิดว่าสามสิบไร่ก็หกพัน โอ้เกือบเกือบกันคนละสองพันนะครับวันนี้ ทำงานสบายๆนะครับนี่เอาเปมาผูกนอนเลยเสี่ยอาร์ต
เห็นนอนพื้นเอามา
อืม <laughs> ผมก็เพิ่งจะนอนตื่นนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่แดงไม่ขับไวผมก็ไม่ตื่นนะไม่ได้มาแล้วเนี่ย นะ เตรียมตัวลงงานแล้วนะครับ ตัวท่อก็ยังเป็นอ่า เดิมๆจากโรงงานนะครับของพี่แดง เดิมทุกจุดนะครับ เดิมๆก็วิ่งได้เนาะ เสียง ขับก็สบายหูดีนะครับ อ่ะเสียอาร์ต <laughs> อ๋อเสี่ยอาร์ตน่าจะลูบตามไปเลยนะครับ
พูดหายเลยนะ พูดหาย ฮะพูดหายเลย
ลูกยางสึกหมดแล้ว หรือว่าโอ้บูทบูทประลวงหาย อืม เสี่ยอาร์ตลูก โอ้ดึงลงเลยนะครับนี่ ติดอะไร อ่ะ โอ้บางคน แล้วเหล็กข้างหน้ามันไปไหนอะ
หลุดหายไปแล้ว
<laughs>
ลงเข้ามา
โอ้ตกลม
หักเลย
<laughs>
วนลิ้นโลก
อืม ก็จะลูบตามพี่แดงเลยนะเพราะว่าย่ำหมักไปแล้วเนาะวันนั้น ย่ำหมักไปแล้วก็ไม่น่าจะยากนะครับสำหรับงานนี้ มาแค่สองคันนะครับ เสียอ้อลูกอยู่อีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็เลยแยกมาทางนี้เลยนะครับผม ไป ย่ำคันเดียวนะครับผม เสียอาร์ตอ่าลูบตามเนาะ น้ำก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แต่ว่าทางนี้มันมันสูงนะครับ ไปทางนั้นก็มีน้ำแล้วนะ ช่วง ฝั่งทางนู้นนะครับ เอาละเกียร์สองเลย ลูกขุบขนาดหน้าแปดนะครับของพี่แดงครับเนี่ย นี่อย่างเฟี้ยวเลยนะครับ เดิมๆก็แรงได้นะสำหรับอ่า คันของพี่แดงนะครับผม แต่ว่าเสียงนั้น <laughs> จะไม่ค่อยดังเท่าไหร่เนาะ อ่ะมาแล้ว วินหน้า สี่จุดห้า นะครับผมหลังแปดนะครับคันของพี่แดง แล้วก็ ย่ำก็อะไรละสองร้อยเนาะ อ่าย่ำรูปแล้วก็พร้อมชักล่องนะครับผม สองร้อยบาท แล้วก็ ค่าจ้างหวานนี่ก็รู้สึกว่าจะไล่ละหกสิบบาทนะครับ รอบเดียวก็พอแล้วนะครับนี่ เละมากแล้วนะครับ ว่าเมื่อวานก่อนนี่มาย่ำหมักไว้นะครับ แต่ว่าข้างแบบวิ่งข้างบนนี้ไม่ค่อยมีอ่าขี้หญ้านะครับแต่ข้างล่างไปนั้นหญ้าจะเยอะหน่อยนะครับมองไปก็ยังเขียวๆอยู่นะครับผม โอ้โหยังวิ่งเลยนะครับเนี่ย ปกติตามจริงก็ไม่ต้องเอาอะไร ไวมากมายแค่นี้ก็ผมว่าโอเคแล้วนะ ก็จะเอาไม่อยู่แล้วนะครับเนี่ยเดิมๆเนี่ย ไม่เห็นต้องถึงยัดสปงสปริงเนาะแต่ว่าบางคนก็ ก็ชอบแรงๆเนาะก็ไม่ว่ากันนะครับ จัดไปตามใจชอบนะครับ อ่ามาดูเสี่ยอาร์ตลูบกันบ้างนะครับผม ก็ยังไม่เคยเห็นทีมนี้ลูบ งานลูบเทือกนะครับผม ลูบเป็นยังไงมาดูอุปกรณ์กันนะครับ
ติดวับเลย
ฮะ
ก็ปล่อยติดวับ
<laughs> ให้แห้งไง
แห้งเลย
<laughs>
มีน้ำ
โอ้ใช้เป็นสกีนะครับผม เหล็กแหนบ สองฝั่งนะครับ แล้วก็เกาะเกาะนี่วะเสีย อ๋อเออเกาะสองข้างเนาะ อ่าโอเค อ่าเกาะเอาตรงอ่าสกีนะครับผม ไม่ได้ใช้เป็นตีนเป็ดนะครับ ถ้าถ้าใช้เป็นตีนเป็ดก็ มีเขาควายอีกเนาะก็ ก็ดีครับก็ดีคนละอย่างนะ แต่แบบนี้มันจะบิดตัวได้นะครับ ถ้าอย่างอ่าเป็นสกีแล้วก็เขาควายตัวนั้นจะล็อกตายไปเลยเนาะ โอ้อย่างซิกนะนี่ ขนาดลูบนะครับ อ่าเกียร์สองนะครับ ปาบปาบปาบเข้าให้ <laughs> ดูงานก่อนงานเนียนไหมของ อ่าทีมพี่แดงนะครับผม จากอ่าวัดเสาห้านะครับ อ่าวัดเสาห้า บ้านบึงบ้านอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ พูดถึงเรื่องทีมย่ำนาก็มีเยอะแยะเนาะ อ่าใกล้ไกลเขาก็มานะครับแล้วแต่ เราชอบเลยนะครับ สามารถ อ่าล็อกคิวไว้ได้นะครับโทรอ่าเอาเบอร์ไว้นะครับเผื่อว่าถูกใจไม่ถูกใจถ้าถูกใจต่อไปก็จะจ้างอีกนะครับผม อันนี้เราสามารถเลือกได้อยู่แล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวคอยดูเสี่ยอาร์ตดึงเลนนะครับผม เราจะถ่ายตอนดึงเลนให้ดูนะครับเพราะว่าช่วง ช่วงบนนี่สูงเนาะ เดี๋ยวให้พี่แดงจัดการย่ำไอ้เละๆสักหน่อยนะครับ กำหนดหว่านวันพรุ่งนี้เช้านะครับผม วันนี้มาย่ำมาลูบพรุ่งนี้เช้าก็แตกล่องนะครับ หอมหวานไปตามเลยนะครับผม อ่าซิ่งเหมือนกันนะพี่แดงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายเอาแค่วิ่งนี้วิ่งเดียวก็พอแล้วนะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวลองดูว่าเก็บงานได้ สะอาดหูสะอาดตาขนาดไหนนะครับ ก็มีเพื่อนๆ ทักมานะครับว่าแถวภาคอีสานแถว ร้อยเอ็ด แถวเขตนั้นเนาะก็ทำไมไม่เห็นมีแบบนี้บ้างนะครับ เออผมก็บอกว่า อาจจะยังไม่ เคยเห็นนะครับผม แล้วก็การทำนาก็แตกต่างกันไปเนาะแต่ละพื้นที่นะครับ ส่วนมากแถวทางภาคอีสานเขาจะเป็นหวานแห้งซะส่วนใหญ่นะครับผม หวานแห้งถ้าเกิดว่าเป็นหวานตมเขาก็ จะใช้รถไถใหญ่เนาะไอ้พวก อ่า คูโบต้าเนาะ ปั่นปั่นแล้วก็ใช้อ่าแป๊บ ลูบลูบเชือกไปเลยนะครับผมแล้วก็จะไม่มีการแหกร่องนะครับ คนละแบบนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่ว่าทางนี้เขาทำแบบนี้เนาะแถวเขตภาคกลางแล้วนะครับผม สุพรรณ ชัยนาท อ่ายาวมาจนถึงอ่าเขตพิษณุโลกสุโขทัยก็ทำกันแบบนี้นะครับผมเขตภาคกลางอ่ะภาคเหนือเนาะ น้ำก็อาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับผม ค่อนข้างที่จะเก็บงานยากนะครับแถวที่มันสูงๆนะครับนี่ อ่าตรงนี้นะครับ คอยดูว่าเสี่ยอาร์ตจะจัดการยังไงนะครับผม อ่ะเกือบจะเสร็จแล้วนะครับผม โอ้มีโหลดเหมือนกันนะครับนี่ นี่ตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ตัวเสี่ยอาร์ตจะจัดการยังไงนะครับผม แล้วก็ยังไม่เคยเห็นทีมงานนี้แถกล่องด้วยนะครับผม ไม่รู้ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เอาอะไรแถกนะก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวบางทีพรุ่งนี้อาจจะมาทำคลิปตอนแถกล่องให้ดูนะครับผม อ่ะ ใกล้ละ ใกล้จะเนียนแล้วนะครับ ตามจริงมันก็เนียนแล้วละครับผมแต่ว่า ทางนี้มันน้ำมันยังขึ้นไม่ถึงเนาะ น้ำมันอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ ว่าง่ายเสี่ยอาร์ต มองซ้ายมองขวานะครับ เรียบร้อยดีไหม โอเคนะเพื่อนๆ ตรวจเช็คความพร้อมนะครับ ก็ ใช้ได้เนาะ น้ำอาจจะขึ้นไม่ถึงนิดนึงนะครับแต่ก็พอได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างที่จะดึงยากนะครับเพื่อนๆ โอเคนะเพื่อนๆก็วิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ